เขาใส่สนับก่อนเขาใส่สนับก่อนโอ้ห่าวเดี๋ยวว่า มันได้มาสองหมอเด้ ยกที่สองนะครับผมมวยคู่นี้นะครับระหว่างเมืองไทยนะครับผม นักชกมาจากบุรีรัมย์ พบกับเจ้าแปดแสนเล็กหรือว่าลูกชายของคุณพ่อแปดแสนนะครับผม แปดแสนเล็กก็เป็นภูมิลำเนาคนศรีสะเกษ ถ้าผมพูดผิดก็ไม่รู้ว่าศรีสะเกษรู้ เป็นจังหวัดไหนไม่รู้นะครับแต่ส่วนเมืองไทยเป็นคนบุรีรัมย์ หนองกี่ครับผมโอ้โห ฝ่ายแดงเมืองไทย ฝ่ายน้ำเงินเล่นดีๆนะครับเล่นดีๆนะครับเอาสมที่ท้าทายหน่อย สับศอกได้นะครับ บอสมันจะแก่ตัวมันจะแก่ตัวนี้ เอามาตะลุมปุมครับผมมวยกูนี่ มุมมุมเตะซ้ายมือเลยเตะขวา มุมมุมเตะขวาลำตัวไปบักเอว เมืองไทยต่อยซ้ายเข้าไปลิ้นปีกูกว่ามึง จะแปดแสนถีบเบาๆเมืองไทยเคลียร์ขาบุกเซ็กไปดอกหนึ่งเมืองไทยกระแทกหน้าไปเจ้าแปดแสนเตะขวาเมืองไทยต่อยหน้าเข้าไปเข้าปากเหม็นๆขวางหน้าไว้อีกเป็นไงนะมึง กรรมการยังไม่แยกกรรมการยังไม่แยกแยกแล้วครับผมเจ้าเมืองไทยยังเดินหายแปดแสน จิ้มหน้าเข้าไปตีเขาเข้าไปเบาใส่เข้าปากปากเหม็นๆของแปดแสน แพ้นะตีเขาเข้าไปลำด้วย แปดแสนบอกมึงเข้ามามึงเข้ามามึงเข้ามา มึงเข้ามามึงเข้ามาเมืองไทยเดินเข้าไปมึงจะหนีไปใส่ โอ้โหไม่ล้มนะครับเกือบตกเวทีนะครับผมเจ้าแปดแสน เจ้าแปดแสนเริ่มปากเขียวแล้วครับ หมดครับกินน้ำกระท่อมไปเมื่อคืนนี้ไปสอง สองหม้อโอ้โหเตะซ้ายเข้าไปไม่โดนเตะขวาไปทีหนึ่งเจ้าเมืองไทยบอกว่ามึงจะหนีไม่ได้เตะซ้ายเข้าไปแล้วปะแก้ว ไฟท้องเข้าไปเป็นในตุกมามึง ถูกไหมเตะขาไปดังเปี้ยเจ็บครับผมลูกนี้แปดแสนเตะทักทางเมืองไทยยังเดินต่อจ้องจะจับศอกโอ้ยเตะเข้าไปบักเอวตกเข้าไปละ แทงหน้าไปหน้าหงายเงือกเมืองไทยยังเดินมาต่อยหน้าไป โอ้โหเมืองไทยโอ้โหเตะซ้ายเข้าไปอีกเมืองไทยมันเขี้ยวเมืองไทยมึงทีนี้ไปใส่ปากปากเหม็น เจ้าปากเหม็นก็เอาเจ้าแปดแสนก็เตะหัวเมืองไทยเตะซ้ายเข้าไปเข้าหน้าเกือบปากแตก โอ้โหจิ้มท้องเข้าไป เมืองไทยเตะขาเข้าไปดังเปี้ย เมืองไทยเตะซ้ายเข้าไปโอ้โหไม่ล้มนะครับไม่ล้มไม่ล้มดี ลูกนี้เข้าไปประมาณห้าสิบหนึ่งนะครับผม โอ้ยเมืองไทยโคกหัว มึงจะเดินไปไหนมึงจะหนีไปไหนมึงหนีไปไหนบอกเจ้าชื่อเล่นชื่อเจ้านะครับชื่อชกมวยเจ้าแปดแสนเล็กนะครับไอ้เจ้าก็ยึกยักยึกยักยึกยักบอกเจ้ามึงให้กระเตะซ้ายเจ้าเตะเดินเข้าไป เจ้าเตะฝ่ายแดงนะครับเจ้าเตะเดินเข้าไปมึงหนีไปใส่ เจ้าเจ้าเตะขวาไปบักเอวเตะขวาไปทีหนึ่งโอ้โห ร้อยการขวาครับลูกนี้
โอ้ยกูวายมาแยกด้วย
กรรมการว่าจะแยกลูกปากเขียวเริ่มเขียวแล้วครับ ปากเริ่มเขียวแล้ว หนีไปไหนครับมึงสิหนีไปใส่มึงสิหนีไปใส่บักเจ้ามึงหนีไปใส่โอ้โหลำตัว เร่งแล้วครับเร่งแล้วโอ้ยการขอลูกนี้ บักเจ้าลบได้ครับบักเจ้าลบได้บักเจ้าถือจีบบักเจ้าถือจีบเจ้าแปดแสนเตะหัวเข้าไป เจ้าแปดแสนหนีหนีไปไหนเตะซ้ายเข้าไปอีกทีหนึ่งโอ้ยโดนก้านคอโดนตาก็เกือบหงายหลัง โอ้ยเจ้าแปดแสนศูนย์แล้วมึงสิเย็นกูแท้เฮ้ยเตะรอเป้าแมงเลยศูนย์แล้วกูโอ้ยฝีมือแล้วฝีมือนี่วะโอ้ยมวยฝีมือนี่วะพักโอ้ยโอ้ย
เดี๋ยวตัวเรา
อันนี้ก็เลี้ยตวน เย่เนี่ยสนาเลยเย่เนี่ย มึงแค่เย่เนี่ย เย่ ยอมเลยยอมเลย มึงอย่าโม้มึงยอมหนูกล้วยยอมสิ มึงได้เย่มึงเนี่ยมึงได้เย่มึงเนี่ย เย่นะ
เจ็บท้องก็คือมัน
เจ็บท้อง